ครับทุกค
สวัสดีครับ
น วันนี้วันเสาร์นะครับ แม่กับน้องยิ้มจะไปไหน
ไปดูหนัง
ไปดูเรื่องอะไร
Jurassic Park
โอ้โหน้องยิ้มเคยเข้าโรงหนังยัง
ยัง
ยังเลยนะเด็กๆ ครั้งแรกของน้องยิ้มนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ
ไปครับ
เราก็มาถึงแล้วนะครับโรงหนัง เมื่อกี้เราแวะไปกด ซื้อตั๋วละ วันนี้มาดูเรื่องอะไรครับ
Jurassic Park
Jurassic Park อยู่ตรงไหน นู่น นู่น วันนี้แม่ให้รางวัลเด็กดีใช่ไหม ใช่ไหมครับ มาดูหนังเรื่องอะไร
Jurassic Park
Jurassic Park จะกลัวไหมอ่ะ
เพื่อนเพื่อนข้างหลัง
ข้างหลังคืออะไร
ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยตกใจ สัมภาษณ์หน่อย จะกลัวไหม
ไม่กลัว
จริงๆนะ เดี๋ยวออกมามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ โอเคปะ
โอเค
ของน้องยิ้มก็รอบบ่าย 40นะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อป๊อปคอร์นไปกินรอใช่ปะ งั้น
ที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้แหละงั้นน้องยิ้มนั่งรอตรงนี้นะ
ม้าลายเยีย
ม้าลายอะไรลูก
ม้าลายเยีย ม้าลายเยีย
ม้าลายเยียเอาน้องยิ้มรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิ
อ๋อ ลายเยียจริงๆด้วย เออเพื่อนๆรู้จักไหมน้องยิ้มรู้จักได้ไงเนี่ย
ก็ไปดูเขา ก็น้องยิ้มไปดูเขาอันนั้นอะ
เหรอ
ที่ต่อตามมีดูเขาเล่นของเล่น
อ๋อ พี่ต่อต้องไปดูเขาเล่นของเล่นนะเหรอ โอ้โห น้องยิ้มต้องนั่งรอเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเรามาเร็วไป <laughs> ตื่นเต้นไหมครับน้องยิ้ม น้องยิ้มห้ามกลัวนะ
ใจเต้นตึกตักตึกตัก
เฮ้ยใจเต้นตึกตักตึกตักเลยขอฟังเสียงหน่อย
อันนี้ไม่ใช่หนังอันนี้คือการ์ตูน
อ๋อ อันนี้มันคือนี่แหละเขาเรียกหนังการ์ตูนไง รู้จักปะหนังการ์ตูน
แล้วทำไมมันมีดาบด้วยมันงง
เออ หนังมีดาบไง เดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะคะ ว่าดูหนังครั้งแรกของน้องยิ้มจะเป็นยังไง จะได้มาดูอีกทีหรือเปล่า
อมยิ้มจะเอาเป็นรูปไข่ไดโนเสาร์นะที่ใส่ป๊อปคอร์น
หรอเขาจะมีให้ไหมล่ะ
มีดิ
อุ้ยอันนั้นแม่เขาเอามาโชว์เฉย
นี่ไง แล้วทำไมเห็นพี่เขาเอาหัวมาแบบใส่ป๊อปคอร์น
ๆ ก็มาโชว์เฉยๆมั้งอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ระหว่างรอนะครับ น้องยิ้มก็จะคุยกับเพื่อนๆครับ
อาริกาโตโฮเซมา ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เป็นคนญี่ปุ่น
อ๋อ เป็นคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นมาดูหนังเรื่องอะไรครับ
Jurassic Park
จะกลัวไหมอ่ะ
ดูสภาพ
เป็นไงล่ะ สภาพ
ที่ญี่ปุ่นไหม
ไม่ร้อนไง
ไม่ร้อนครับ
โอ้โห แม่ร้อนตับแตก ยิ้มไม่ร้อนเลย
เพื่อนอยากดูอะไรไหม
อยากดูอะไรครับ โอ้โหไม่เอาไม่เอา
นู่นนู่น
อะไร
นู่น
อวตาร ได้มาแล้วนะทุกคน อันนี้คือน้ำอะไรครับ
น้ำแดง
น้ำแดง อันนี้คืออะไรครับ
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นรสอะไร
หวาน
อร่อยไหมล่ะ โอ้โหแบบว่า
รักแม่มากเลย
แม่ไม่เคยสั่งนะแม่งงเลยใช่ไหม
รักแม่มาก
โอ้โห นี่เป็นรางวัลนะ รางวัลสำหรับคนอะไร
ดี
คนดี ไม่ดื้อ ถ้าดื้อโดนอะไร
หนักแน่
อ่ะ ถ้าไม่ดื้อต้องได้รางวัลใช่ไหม
อร่อยนี่กินด้วยกันนะครับ
อือหือ โอ้โห กว่าจะได้ดูหนังชั่วโมงนึงกินหมดพอดีอ่ะ ใช่ไหมคะทุกคน มาดูหนังกับยิ้มได้นะ
แม่เมื่อไหร่หนังมันจะเริ่ม
บ่าย โมงครึ่ง
กินหมดพอดี
โอ้โห จะกินหมดก่อนเลยเหรอ กล่องตั้งเยอะ น้องยิ้มเข้ามารอข้างในแล้วนะคะ วันนี้มาดูเรื่อง Jurassic Park ใช่ไหม
ขอดูในกล่องหน่อยด้วยสิครับ
นี่ไง กลัวไหม
อยากนั่งข้างหลังแล้ว
โอ้ นั่งข้างหน้าแหละจะได้ดูชัดๆ เดี๋ยวพอออกมาแล้วให้แม่สัมภาษณ์กันนะโอเคไหม
หนังผี หนังผีต้องไม่มาสาธุ
ทำไมล่ะ
กลัวหนังผีอะ
เอ้า
กลัวผี
วันนี้ไม่ได้ดูหนังผี วันนี้ดูหนังไดโนเสาร์
แล้วมันจะเปลี่ยนเรื่องไหมล่ะ
ไม่อะ
ฮะ
ไม่อะ
เอาหมายถึงตอนมันจบเรื่องอะแล้วมันจะเปลี่ยนไหม
อ๋อ
จะเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นไหม
คงเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นแหละ แต่เรามาดูเรื่องเดียว
เอาทำไมอ่ะ
ดูเรื่องเดียว ดู Jurassic Park เรื่องเดียว
เอาทำไมดูแค่เรื่องเดียวอ่ะ
เอา เขาให้ดูทีละเรื่อง
อีกเรื่องนึงต้องรอใช่ไหม
ใช่ครับ โห ทุกคนไม่มีใครเลย น้องยิ้มมาก่อนเพื่อนเลย ดูสิโอ้ยทั้งโรงไม่มีใครเลย เดี๋ยวตอนท้ายเรามาสัมภาษณ์น้องยิ้มกันนะ ดูหนังครั้งแรกจะเป็นยังไงนะ เป็นไงครับน้องยิ้มไปดูหนังมา สนุกไหม ร้องไห้เปล่า เฮ้ยจริงอะ ดูจนจบเลยเหรอ มีไดโนเสาร์กี่ตัว
ไม่รู้เยอะมาก
โหเยอะมาก ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่
เออเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยดิ มันเป็นยังไงแบบ
แบบอย่างโหดแต่ละตัวโหดมาก
โอ้แต่ละตัวโหดมาก อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อมยิ้มด้วยนะครับบ๊ายบาย